มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ สิริน มิวเซียม ทางขึ้น ขึ้นชั้นที่สอง
ทรงพระราชทานอนุญาตให้อัญเชิญพระ
ตัวอย่างพืชจุดนี้
มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มีผืนดินอันเขียวขจีกว่า เก้าพัน ไร่ ภายใต้ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของภาคใต้ ที่รายล้อมด้วยสวนวลัยลักษณ์กว่า สองร้อยห้าสิบห้า ไร่ และมีอุทยานพฤกษศาสตร์ขนาด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า ไร่ ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ เป็นทั้งแหล่งเรียนรู้ พักผ่อน และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัด ในวันข้างหน้าของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นั้น จะไม่เพียงเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ แต่จะก้าวกระโดดขึ้นสู่เวทีสากล ด้วยคุณภาพที่มั่นคง วิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล และหัวใจที่ไม่เคยหยุดพัฒนา วลัยลักษณ์จะก้าวต่อไปอย่างสง่างาม บนเส้นทางแห่งความรุ่งโรจน์
ค่าตั๋ว ห้าคนก็ สองร้อยหกสิบบาท ผู้ใหญ่ หกสิบ เด็กสี่สิบ ตามหาทรัพย์ สิ่ง สินตนทรัพยากรสำคัญของนครศรีธรรมราช น้ำตกกรุงชิง
อ๋อเนี่ยพี่ผมจับออกมาเป็นรูปนี่พี่อ๋อเหรอ เอาตายแล้ว
ขนมลา นี่ นี่ขนมลาหรือ ทำไมถึงอยู่แบบนี้ <laughs> โอ้ นี่อะไร หัวนะโม แล้วก็จุดนี้นะครับ ทอยลูกเต๋านะครับ ทอยลูกเต๋าแบบนี้นะครับ ทอยปุ๊บ เห็นไหมครับ หก แล้วก็ เดินเล่นไปเลย นี่หกครับ หก แล้วก็เดินไปเลย เกมทอยลูกเต๋านะ ภาพนี้นะครับ สวยมาก เด็กๆน่าจะมานะครับแบบนี้ แล้วก็นี่ ภาพนก จำลองนก นก โพระดก เขาหลวง นกเขน น้ำหัวขาว กระเต็นสร้อยคอสีน้ำตาล นกคอสามสี นกชนหิน นกว่า หางยาวมาก นกเงือก รามช้าง ปากเรียบ นกกาเล็กหัวเทา นกขุนแผนหัวดำ นกกินปลีหางยาวเขียว เราเข้าใต้ทะเลแล้วนะครับตอนนี้ นี่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ กระดูกปลาวาฬใช้โปรเจคเตอร์เลเซอร์ทั้งนั้นเลยนะครับนี่ ในพิพิธภัณฑ์ เด็กๆน่าจะชอบนะครับ แบบนี้สัตว์ทะเลหายากในอ่าวไทย ปะการัง จำลองแบบเราอยู่ใต้ทะเลลึกกันเลยนะครับ คนเข้ามา โอ้ย สตาฟนะครับนี่เต่าสตาฟนะครับ เต่ามะเฟืองนะครับ คือเต่ามะเฟือง สัตว์สตาฟนะโลมากินแพลงก์ตอน ลาวาโลมาปากขวด นี่คือจุดจุดโซนใต้ท้องทะเลนะ แอร์เย็นดีครับ บริบูรณ์ทรัพยากรอ่าวไทยนะครับจุดนี้นะ นิเวศปะการัง เรือสอและ นี่ นิเวศชายฝั่งและสัตว์น้ำ ตัวและ ท่าข้ามคู่ เด็กๆน่าจะเรียนรู้นะครับนี่ฐานทรัพยากรชายฝั่งอุดมสมบูรณ์ นิเวศป่าชายเลนแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ ธนาคารปูม้าครับ
ปูม้า มีช่วงเวลาพิเศษที่เรียกว่าระยะสุริยะ ระยะที่การเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาที่จะนำไปสู่การเป็นปูม้าวัยอ่อน เริ่มจากระยะแรก ตัวอ่อนขนาดประมาณ หนึ่งมิลลิเมตร มีหนามยาวที่กระดองเป็นอาวุธป้องกันตัว ยังไม่มีก้านตา มีเพียงหนวดสองคู่ และขาว่ายน้ำสี่คู่ ที่ช่วยให้พวกมันล่องลอยในมหาสมุทร หลังจากผ่านระยะสุริยะมาแล้ว ตัวอ่อนปูม้าก็เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ก้าวเข้าสู่ระยะเมกาโลปา
ปลาโกงกางมีปลาตีนด้วยปลาตีน มีปลาตีนเรียบร้อย
การอนุรักษ์ในน้ำได้ให้กับชุมชน
ต้นจาก
ป้องกันการกัดเซาะที่
พันธุ์ข้าว เด็กๆชอบมีประโยชน์ การเรียนรู้
นี่นี่นี่ คิว อาร์โค้ดมันอยู่ตรงนี้
งานวิจัยทรัพยากรใน เขาหลวงเพื่อประโยชน์แท้แก่มหาชน โอ้ กล้วยไม้
ชิงไอ้ที่เกลือเขาให้
ฟิล์มนี่ขี้เย
นู่นไอ้
Personality
ข้อที่ได้ลิตจบแล้ว
สีสัน ชื่อสามัญ แมลงวัน Fly
โปรเจคเตอร์เลเซอร์ เอ็น อี ซี ศึกษาเกี่ยวกับพืชพันธุ์กล้วยไม้อย่างนี้ อันนี้ห้องน้ำสุขาวดี ห้องน้ำคนท้องก็มีนะครับคนท้องก็มีห้องน้ำผู้ชาย